สวัสดีค่ะแชมป์ชวนกินวันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำเค้กแนวสายมูกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันเร็วๆเลยเพราะว่าการแต่งเค้กแบบนี้เราใช้เวลานานมากค่ะ เราเลยต้องทำภาพให้แบบเร็วนะคะ เค้กแนวนี้จะ ต้องประดิษฐ์ประดอยนะคะ ให้เขาแบบได้มุมได้เหลี่ยมที่ คล้ายคลึงกับแบบที่เราต้องการค่ะ ในภาพนี้นะคะเขาก็อยากจะได้เป็นเค้กแนวของ ไอ้ไข่นะคะ เราก็จะค่อยๆปั้น ฟองดองนะคะ สีดำให้เป็นรูปทรงตามแบบนะคะ เราจะใช้เทียบกับโทรศัพท์เลยค่ะ เพราะว่า จะสามารถขยายแล้วก็หดได้ทำให้เรารู้มุมรู้ เหลี่ยม แล้วก็รู้ที่ว่าจะ ทำให้ได้แนวระดับค่ะ แล้วเราก็จะมีอุปกรณ์ที่สำหรับไว้ปั้นฟองดองโดยเฉพาะนะคะ เพื่อนๆหาซื้อได้ตามร้าน Shopee หรือว่า Lazada ก็มีขายค่ะ เราก็จะแบ่งดินให้ ปริมาณเท่าๆกับเค้ก1ปอนด์นะคะ ความสวยงามของการแต่งเค้กแบบนี้นะคะ อยู่ที่ความสมดุลของตุ๊กตาที่เราปั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำใหญ่เกินกว่าขนาด ก็จะทำให้ไม่สวยงาม แต่ถ้าเล็กเกินไปก็ไม่สมดุลอีกค่ะ เพื่อนๆต้องลองใช้ไม้บรรทัดวัดให้ได้ขนาด ที่เราต้องการ พอเราปั้นกดให้ได้มุม เราก็จะระบายสีทองนะคะ เป็นสีผสมอาหาร ปัดทองทีแรกนะคะ เขาก็จะสีเข้ม ถ้าเพื่อนๆต้องการให้สีจางลงใช้ แปรงนะคะ ชุบน้ำแล้วก็มาปัดทับอีกที เขาก็จะได้เป็น สีทองที่อ่อนลงตามภาพเลยค่ะ จากนั้นตัวเค้กนะคะ เพื่อนๆก็ปาดให้เรียบ ในภาพเราจะใช้เป็น เค้กเนยสดนะคะ ปาดแต่งแล้วก็นำเข้าตู้ฟรีซ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็มาปาดอีกที เขาจะได้ลักษณะเรียบแบบนี้เลยค่ะ ใช้ครีมเนยสดผสมด้วยสีผสมอาหารสีแดงนะคะ ปาดโดยที่ดูตัวเค้ก ใช้วิธีนี้ก็จะทำให้เค้กเรียบมากเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆใช้เป็นครีมนมสดเขาจะปาดไม่เรียบประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็จะ ทำตามแบบด้วยการ วาดเป็นยันนะคะ ตีตารางให้เป็นสี่เหลี่ยมก่อน แล้วเราก็ วาดมุมเขาให้โค้งงอ เสร็จแล้วเราก็ตกแต่งทั้ง4ด้านนะคะ ด้วยครีมสีเหลือง หรือไม่ก็เป็นสีขาวหรือตามที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ เราก็จะเขียนยันแบบนี้4มุมเลยนะคะ ถ้าขนาดไม่เท่ากันนะคะ ก็จะแลดูว่าเค้กไม่ค่อยสมดุลนะคะ เพื่อนๆใช้ไม้บรรทัด ทาบได้เลยค่ะ ทำให้ เขาเท่าๆกันเป็นรอยบนเค้กก่อนนะคะ ตีตาราง แล้วก็วาดประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะเค้กสายมูในบางแนวนะคะ ก็อาจจะเป็นรูปเป็นพระหรือว่าเป็นรูป ที่เพื่อนๆต้องการนะคะ บางทีจะมีแบบขายเป็นพิมพ์ซิลิโคนด้วยนะคะ เพื่อนๆลอง search ดูใน พวกร้าน Shopee Lazada เขาก็มีค่ะ หรือว่าเพจบางเพจโดยเฉพาะนะคะ การปั้นน้ำตาลฟองดองนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆใช้เป็นครีมเนยสด โดยเฉพาะนะคะ ถ้าเป็นครีมนมสดเขาจะละลายตัวไปกับ ครีมได้นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้เป็นครีมเนยสดแบบนี้เขาจะอยู่ตัวค่ะ แล้วก็ไม่ละลาย ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ